อุปกรณ์น้องก็มีครบเลยเนาะอุปกรณ์ทำครัวน้องทำซุปถั่วงอกทำต้มถั่วงอกผัดถั่วงอกให้กินพระเอกเราซาโต้ชิมไปถึงกับน้ำตาไหลนึกถึงอดีตของเขาที่อยู่ในประเทศจีนแดนปาดิเขาก็ผ่านคืนวันอันเลวร้ายมาเยอะอยู่คนเดียวเนาะอยู่ใน
สวัสดีจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ เส้นบะหมี่
Black Company พวกบริษัทเถื่อนเนาะใช้แรงงานเขาเยี่ยงทาสเขาได้มีความสุขนี้แล้วได้กินแต่พวกข้าวกล่องอาหารสำเร็จรูป
มาจ้า
น้องโรลี่เห็นเจ้าซาโต้ถึงกับร้องไห้หลั่งน้ำตาน้องเลยเข้าไปปลอบเลยซาโต้คงจะเจอเรื่องราวอะไรเลวร้ายมาเยอะเลยเนาะเอามาปลอบปลอบนะโอเอโอเอน้องก็
อืม ทำยังไง
น้ำปลอบโอ้ ไปไกลชิวชิว มีไหม กูไม่อินเลยฉัน ปอบน้องทำตัวเป็นแม่เลยน้องโตเกินวัยนะไม่เป็นไรนะคะปอบซาโต้คุง
ตีนไก่
ออกจาก dungeon น้องก็บอก
เปื่อยเปื่อย
ออกไปทางนี้ทางนี้ออกไปข้างนอกเราก็เจอเมืองแล้วไปหาที่พักห้องพักข้างนอกเนาะอย่ามาอยู่ข้างในเลยมันลำบากซาโต้ว่าแล้วน้องโรลี่ล่ะน้องโรลี่ไม่ออกไปข้างนอกหรอมาอยู่ข้างในทำไม น้องโรลี่ก็ยิ้มน้องบอกว่าน้องไม่ออกไปหรอกค่ะเพราะน้องไม่ค่อยมีเงินออกไปข้างนอกต้องใช้เงินเยอะในการหาที่อยู่น้องเรียนถึงมือก็ไม่ค่อยเก่งด้วยอาการ drop drop ของได้ก็น้อยน้องก็เลยต้องอยู่ข้างในนี่เนาะก็หาเก็บถั่วงอกหาเก็บเศษ
แม่สิได้เก็บไผ่หรอคือ
นอนแถวๆเนี้ย
เหมือนไม่อีกแล้ว
ของกินประทังชีวิตไปแล้วน้องก็แบบ คนเดียว ครับ โรลี่ส่งนี่แหละเด็กอพยพ โรลี่เด็กอพยพ ส่งหน้าสงสารชีวิตนักโทษ
ทำยังไงกันจ้ะ
เกิดเป็นโรลี่ชีวิตเป็นยากลำบากทุกเรื่อง ใครไม่เชื่อไปย้อนดูเลยชีวิตโรลี่รันทดทุกเรื่องเลย น้องน่าสงสาร น้องนอนข้างในน้องไม่มีบ้านแต่น้องโรลี่ยังใจดีให้ไม้ไผ่ติดตัวเจ้าซาโต้ไว้อีกเนาะน้องก็จะอยู่ข้างในนี่แหละซาโต้ก็ขอบคุณแต่เขาจบไปข้างนอกนะแต่ยังเรียกลืมแนะนำตัวเลยลืมถามชื่อตัวเขาชื่อซาโต้น้องชื่ออะไรน้องโรลี่ก็แนะนำตัวตัวน้องชื่อเอมิลี่ค่ะเอมิลี่บาวน้องโรลี่เอมิลี่ ซาโต้ก็ออกมาข้างนอกได้มาที่เมืองข้างๆเมืองแถบนี้ สภาพเมืองเป็นยังไงก็สวนเมืองยุคยานะเดินข้ามเมืองในเมืองต่างโลกนี้จะเป็นหน่วยพีโร่เนาะห้าร้อยพีโร่จะซื้ออาหารได้หนึ่งจานหนึ่งถ้วยเช่นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยนะ
ไม่แนวต่างกล่องถือเอา
โรงแรมแบบกลางที่สุด
มื้อหนึ่งกินเตี๋ยวมื้อหนึ่งกินอันมื้อหนึ่งถืออันกล่อง
มาตรวจเช็คดูราคาข้าวของเรียบร้อยแล้วเด็กเราสามลูกก็จะวางแผนหาเงินวิธีการหาเงินเขารู้อยู่วิธีเดียวนี่แหละก็เข้า dungeon ไปสิเอาคาคอนซีมาเอาไม้ไผ่ที่ได้มาจากน้องโรลี่เนี่ยไปคีบสลาไปอากาศดอกเขาแรง เลยเนาะมัน drop มาได้เยอะ drop ถั่วงอกได้ทีเป็นถุงใหญ่ก็หาเงินอยู่ประมาณอยู่สามวันฟาร์มนานเลยเนาะสามวันจนหาเงินได้ครบแล้วเลยไปตามน้องโลลี่เอมิลี่ออกมาข้างนอกน้องโลลี่น้องเห็นก็ตกใจเนาะอะไรคะออกมาได้แป๊บเดียว สามารถหาเงินมาเช่าบ้านเช่าห้องได้แล้วพ่อเอกเราหาเงินเต็มที่ฟาร์มถั่วงอกขายอย่างเดียวเลยเช่าห้องได้เป็นห้องเก่าๆซอมซ่อราคาถูกๆเพียงแค่เดือนละสองหมื่นกิโล
น่องไก่
โอ้มาชวนน้องโลลี่เลยเรามาอยู่ด้วยกันนะให้กุญแจกับน้องนี่เป็นบ้านใหม่ของน้องบ้านใหม่ของเรา น้องโลลี่เอมิลี่นี่ก็ตกใจอะไรนะคะชวนน้องอยู่ด้วยเหรอนี่ จะเลี้ยงต้อยเหรอ
คำสุดท้ายจ้ะ
ต้อย เขามาโลมาเลี้ยงต้อย
อืม
จังไรเนี่ย เลี้ยงต้อย ฟาร์มถั่วงอกเสร็จปุ๊บวางแผนเลี้ยงต้อย
แซ่บแซ่บ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
อะไรกันเขาพยายามหนักมากเลยเนาะดูมือเขาได้